สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาสอบถามนะครับ ป๋าต๋องนะครับหรือว่าป๋าเตี้ยซอย7นะครับอายุเท่าไหร่ครับป๋า
42ครับ
เอ้ยดี
มี42มี
50เท่าไหร่55ถึงยัง
ยัง42
ใช่เหรอ เฮ้ย อายุ42นะครับ นะ คือเมื่อก่อนนะเขาใช้ซัมซุง
เฮ้ย
เอ้ยไปใช้ซัมซุงหรือว่าอะไรหรือว่า Oppo เหรอเมื่อก่อนอะ
ซัมซุงกดขั้นเทพเลยนะ
ซัมซุงเครื่องค้างๆเก่าๆนะแต่เขากดได้วันละ700-800บางทีก็พันใช่ไหมแต่เขาไม่เคยร้องคือเขาไปหมดใช่ไหม นะครับเนี่ย
เออ
แล้วพอเขามีตังค์เขาไปซื้อมาใหม่ กะโหลกกะลาหนักกว่าเดิม <laughs> Oppo
12,000กดงานไม่ได้
นะครับผม คือเขากดงานคือเขาสู้นะเขาไม่ได้ร้องนะครับเขาไม่ได้ร้องว่ากดยากกดอะไรคือเขากดงานไปหมดใช่ป่ะ
อืม
ห้วยขวางก็ไปกดอยู่สุขุมวิท64เนี่ย ได้งานไหนไปได้งานเอกมัยไปส่งห้วยขวาง
เออ
ก็ยังไปนะไม่ร้องนะใช่ไหม
80 บาท
คือชีวิตคนเราเกิดมาต้องสู้นะไม่ได้ร้องไม่ได้หอนว่ากดยากกดอะไรใช่ไหมครับ
อืม
นี่เป็นตัวอย่างนะที่ดี นะครับนี่
เครื่อง
ของเขา
12,000กดงานไม่เลย เดี๋ยวเจอเครื่องละ700วันละ 13,000 ไอ้ 1,300
<laughs> มาแล้ว พี่น้อยใช้เครื่องละ700กว่าบาทนะครับ ซื้อมือสองมานะซัมซุง เหมือนกันก็ได้วันละเป็นพันกว่านะครับคือไม่เลือกงานพุงทะลักเอาดิโอ้ไม่ติด นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้แกกดงานให้ดูนะ ว่า พุงทะลักเยอะ
เฮ้ย
ให้แกกดงานให้ดูนะครับว่าแกกดงานยังไงทำไมถึงได้งานดีนะครับผม นะเดี๋ยวผมใช้เอ้ยป๋านี่งานค้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องกดโชว์หรอกเดี๋ยวผมกดให้ดูเลย เอาใบไม่เอาไกล นะครับเดี๋ยวผมจะกดงานโชว์นะเนี่ยคืองานมันก็ค้างงานก็มาเรื่อยทำไมจะกดไม่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวลองกดดูนะครับผม ดูนะโอ้โหใช้โทรศัพท์ป๋านี่ยังไงเดี๋ยวปิดกล้องผมหมดเลยอเมซอนไม่ทัน
นี่ไง
เดี๋ยวนะครับ เนี่ย โทร
เนี่ยครับวิธีกดนะวิธีกดไลน์แมน
เฮ้ยในเตยไม่ทันหรอก ชากาแฟเอาใหม่ ผมจะตั้งใจนะป๋านะ
วิธีกดไลน์แมนนะเนี่ยเครื่องละ12,000
<laughs> 12,000โดนหลอกขายบอกคนอื่นเขาซื้อมา 5,000 ป๋าไปซื้อ 12,000 โอ้ยอะไรวะไม่ดูเอาใหม่ ไม่เอา
เฮ้ยเอาไปสิ
ไม่เอาไม่เอาตอนนี้งานเริ่มล้นแล้ว ไกลหนักกว่าเดิม นะครับนี่ได้งานแล้ว นะครับ นะ เอาปากซอยอุดมสุขไปส่งมาตราด 21นะครับผม
วังนาตาจี ส่งสักไกลเลยครับ อันนี้ เอาปะ ไปเอาข้าวซอยเอาข้าวซอยเมืองฟังอยู่ไหนวะ
อยู่อุดมสุขซอย5ไง นะเป็นไงก็คือกดงาน line man กดยากไหมครับป๋า
กดง่ายครับ
แล้วกดไม่ติดร้องไหม
ฮะ
ถ้ากดงานไม่ติดร้องไหม
ไม่ร้องจะไปนอน
อ๋อคือใครใช้ของก็ใช้ไปไม่สนใจใช่ขอแค่เรากดได้เงินก็พอ
อืม อืม
ไม่ร้องนะครับก็คือไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับใครจะปรับดีพงพีไอไม่สนใช่ไหม เราเดิมๆเรา
เออ อันนี้
กดได้วันละ700-800หาเงินเลี้ยงลูกก็พอใช่ไหมครับ
เอา
เนี่ยครับ
ฝีมือ
ฝากถึงไอ้พวกที่ร้องนะครับนะมาดูป๋าเป็นตัวอย่างนะใช่ไหมป๋า
นี่ว่า อืม
น้ำหนักถึง30 กิโลป่ะเนี่ย
ไอ้22ครับ
ครับผมนะแล้วก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็มีอะไรจะฝากไหมครับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว เห็นแบบนี้แล้วก็มีอะไรจะฝากไหมครับ
อืม คนเรามันต้อง
มันต้องอะไรเฮ้ยจบ
เงียบวะ
เงียบเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยนี่คนนี่ก็มาคนนี้เนี่ย
เงียบจ้ะ อันนี้ เพิ่งได้งาน2 ตัวเองครับเนี่ย
ทำไมครับไปขับวินมา
ไปขับวินมา
นะครับผมนะสำหรับใครเข้ามาชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ